เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้นะคะ มันคือฟักทองค่ะ เป็นฟักทองผลน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆให้เทียบกับมืออ้อ ขนาดกำลังสวยเลยค่ะ เพื่อนๆเป็นขนาดที่เราแบบว่านิยมนำมาทำเป็นสังขยาฟักทองนะคะ ซึ่งฟักทองสายพันธุ์นี้เรียกว่าฟักทองบึงกาฬค่ะเพื่อนๆคะก็วางขายอยู่ที่หน้าร้านอ้อนี่เองนะคะ ขายกันในราคาไม่แพงค่ะ ลูกละ 20 บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของฟักทองสายพันธุ์นี้ไปปลูก ก็คือฟักทองสายพันธุ์ฟักทองบึงกาฬเพื่อนๆติดต่อเข้ามาที่อ้อได้เลยนะคะ มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายที่ 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับฟักทองบึงกาฬขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ